สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำข้าวผัดปูกันนะครับ ไม่ใช่สิข้าวผัดแหนม สไตล์เด็กหอครับ ของที่ใช้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีแหนม ไข่กระเทียม แล้วก็ข้าว แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆ เครื่องปรุงแล้วก็จะมีน้ำปลาครับ ไม่บอกโลโก้นะ เขาไม่ใช่สปอนเซอร์เรา แล้วก็ซีอิ๊วขาว อันนี้ก็ไม่บอกโลโก้เหมือนกัน แล้วแต่คุณจะชอบรสไหน แล้วก็ซีอิ๊วดำนิดนึงไม่ต้องเยอะ ต่อมาก็คือผงนัวครับ ผงชูรสนั่นเอง แค่นี้แหละครับ เครื่องปรุงหลักๆ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือแหนม แหนมเราก็ import มาจากสกลนครนะครับ อาจจะมืดหน่อยนะ หัดทำครั้งแรก นี่ครับแหนมเรา แหนม import ทั้งหมด3มัด ถ้าขายตามตลาดก็มัดละ10 บาท ข้าวเราได้ยัง ยังเลย ข้าวยังไม่ดีด ข้าวดีดแล้ว อันดับแรกนะครับ เราก็จะ หั่นแหนมให้เป็นชิ้นพอดีคำ บางไหนละทีนี้ อย่างนี้แหละครับมือใหม่หัดทำ อุปกรณ์อะไรก็ไม่ครบ แกะแหนมนะครับ นี่ครับแหนม เห็นไหม อาจจะมืดหน่อยนะ เราว่าไปเลยแล้วกัน อันดับแรกนะครับตั้งกระทะให้ร้อนครับ เห็นไหมครับเห็นไหม ตั้งกระทะให้ร้อนครับ กระทะร้อนเราก็ใส่น้ำมันเลยครับ อาจจะทุลักทุเลหน่อยนะครับทำงานคนเดียว มือใหม่หัดทำครับ ใส่เยอะจังน้ำมัน ใส่น้ำมันเยอะเราไม่ต้องห่วงครับตักทิ้งเลยครับ น้ำมันเราไม่ต้องเยอะครับนิดเดียวพอ ใส่กระเทียมครับอันดับแรก ผัดกระเทียมให้หอมครับ จะตามด้วยแหนม เห็นไหมครับแหนม ผัดกระเทียมให้หอมครับแล้วตามด้วยแหนม ถามว่าแหนมเริ่มสุกแล้วก็หรี่ไฟครับ ไข่นะครับใส่ไข่ ตอกแล้วก็บีใส่เลยครับโอ้ยล่วง ไม่ใช่มืออาชีพนะครับมือสมัครเล่น อาจจะทุลักทุเลหน่อย ตั้งกระทะเลยครับ แล้วก็ผัดไข่กับแหนมให้มันเข้ากัน วิธีของผมเป็นไม่ใช่วิธีตายตัวนะครับแล้วแต่ พี่ๆน้องๆจะไปประยุกต์เอาใส่แบบไหนก็ได้นะครับ ใส่ไข่ก็ได้ไม่ใส่ไข่ก็ได้ แล้วแต่ชอบเลยครับ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ข้าวนะครับ กลับเปลี่ยนทางก่อนร้อน ใส่ข้าวลงไปเลยครับ ใส่ข้าวลงไปเสร็จแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ โอ้หก ผัดไข่กับข้าวกับแหนมเข้ากันได้ที่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ตามด้วยครับ ซีอิ๊วดำครับ เหยาะนิดนึงครับไม่ต้องมากเดี๋ยวมันจะขิว พอ ประมาณ1ช้อนชาครับ สำหรับข้าว1หม้อนะ หมุน3รอบนี้แหละ พอเราคลุกเคล้าเสร็จใช่ไหมครับเราก็เติม ใส่เครื่องปรุงรสเลยครับตามด้วยน้ำปลาครับ ผงปรุงรสนะครับ ไม่มากครับ1ช้อนชา แล้วก็ตามด้วยซีอิ้วขาว คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ผัดไปสักครู่ครับรู้สึกว่าได้ที่เราก็ ปิดไฟเลยครับชุบ สวัสดีสัก 2-3 ที เสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็ตักใส่หม้อหุงข้าวใบเดิมนะครับง่ายดี ข้าวผัดแหนมเราก็เสร็จแล้วนะครับนี่ ชามใหญ่มาก กินกันเลยครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับผม ถ้ากันรักก็รักกันจริงก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับเผื่อจะ ทำคลิปใหม่ๆออกมาคุณจะได้ดูเป็นคนแรกกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ